Welcome to English Classroom ค่ะเด็กๆคะยินดีต้อนรับเด็กๆนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะอ่ะวันนี้นะคะในวิชาภาษาอังกฤษของเราจะมีความเกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกับวิชาภาษาไทยด้วยนะคะไหนใครบอกครูโบได้บ้างว่าวิชาภาษาไทยเราเรียนเรื่องอะไรกันเราเรียนในเรื่องของคำอุทานกันไปนั่นเองค่ะ ซึ่งคำอุทานเนี่ยมันก็คือคำที่เอาไว้บอกอาการนะคะ ผ่านทางอารมณ์และก็ความรู้สึกของเรานั่นเอง วันนี้ค่ะในวิชาภาษาอังกฤษครูโบค่ะเลยจะมาพาเด็กๆนะคะ เรียนรู้คำศัพท์ในหมวดหมู่ของอารมณ์และความรู้สึกนั่นเองค่ะ ซึ่งอารมณ์และความรู้สึกนะคะ ในภาษาอังกฤษค่ะ ออกเสียงว่า feeling อีกหนึ่งครั้งนะคะ feeling อีกครั้ง feeling เก่งมากค่ะเด็กๆคะแปลว่าอารมณ์ความรู้สึกเนาะอ่ะเด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่า อารมณ์ของเราเนี่ยยกตัวอย่างเช่นดีใจเสียใจเหนื่อยเบื่อแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีคำศัพท์ว่าอย่างไร ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว let's go นี่ค่ะเด็กๆคะรูปภาพที่หนึ่งเลยเด็กผู้หญิงคนนี้ทำหน้ายังไงคะ แบบนี้ใช่ไหมแสดงว่าเขาเนี่ยทำไมคะรู้สึกอย่างไร ต้องรู้สึกไม่ดีแน่ๆเลยเพราะเขาไม่ได้ยิ้มใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆคะเขากำลังรู้สึกเบื่ออยู่นั่นเองค่ะเด็กๆคะเบื่อภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า bored อีกครั้งนะคะเด็กๆ bored อีกครั้งค่ะ bored เก่งมากค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ B ค่ะเด็กๆ O R E D ออกเสียงว่า bored อ่ะแปลว่า เบื่อค่ะเด็กๆคะบอเอือ เบื่อ เบื่อไม้เอกเบื่อนั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่อารมณ์ความรู้สึกที่สองเลยนะคะ นี่ค่ะเด็กๆคะแตกต่างจากรูปเมื่อกี้เลย รูปนี้เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสเลยใช่ไหมล่ะคะทำไมเราถึงยิ้มได้ก็แสดงว่าเราจะต้องมีทำไมคะ สนุกสนานนั่นเองค่ะ และสนุกสนานค่ะในภาษาอังกฤษค่ะ ออกเสียงว่า funny อีกครั้งนะคะ funny ออกเสียงตามค่ะ funny very good spell the word ค่ะเด็กๆคะ F U double N Y funny แปลว่า สนุกค่ะ ส น อุ ก สนุกนั่นเองค่ะ Good job ไปต่อกันเลยนะคะ ความรู้สึกอารมณ์ต่อมาค่ะเด็กๆค่ะ เอ๊ะท่านี้และมีเครื่องหมาย question mark อยู่ด้านบนค่ะ นั่นก็คือเป็นความรู้สึกที่สงสัยรู้สึกมึนงงนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ และความรู้สึกมึนงงค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะ ออกเสียงว่า numb อีกครั้งนะคะ numb ออกเสียงตาม numb Good job ค่ะเด็กๆคะ Spell the word พร้อมกัน N U M B numb แปลว่า มึนงงค่ะ แบบนี้ค่ะเด็กๆคะไปต่อกันเลยเนาะ ความรู้สึกต่อมาค่ะเด็กๆคะอู้ตาลุกวาวเลยค่ะเด็กๆคะอ่ะที่เรามีตาลุกวาวแบบนี้ตาเราเปล่งประกายแบบนี้ค่ะ แน่นอนเราจะต้องมีความสุขนั่นเองค่ะเด็กๆคะมีความสุขรู้สึกสุขใจนะคะ และมีความสุขในภาษาอังกฤษค่ะ happy อีกหนึ่งครั้ง happy ออกเสียงตาม happy เก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะ spell the word พร้อมกัน H A double P Y happy แปลว่า ความสุขค่ะ นี่เลย Good job ไปต่อกันเลยนะคะอ่ะเด็กๆค่ะรูปนี้ร้องไห้แงๆเลยค่ะเด็กๆค่ะแสดงว่าเขาต้องรู้สึกทำไมคะ เสียใจนั่นเองค่ะเด็กค่ะ และเสียใจภาษาอังกฤษออกเสียงว่า sorry อีกครั้งค่ะ sorry ออกเสียงตาม sorry spell the word พร้อมกันค่ะ S O double R Y sorry แปลว่า เสียใจค่ะเด็กขาเสียใจอ่ะมีอีกหนึ่งคำนะคะเด็กๆค่ะที่สามารถใช้คู่กับภาพประกอบนี้ได้ ที่เขาเสียใจร้องไห้เขาก็ต้องมีความรู้สึกเศร้าใช่ไหมล่ะคะ เศร้าค่ะในภาษาอังกฤษคือ sad อีกหนึ่งครั้ง sad อีกหนึ่งครั้ง sad เขียนค่ะเด็กๆค่ะ spell the word พร้อมๆกันนะคะ นั่นก็คือ S E D Sad เศร้าค่ะเด็กค่ะ นี่สอรอเอาเสาไม้โทเศร้าแบบนี้นั่นเองค่ะ Good girl, good boy ค่ะเด็กๆ ไปต่อกันเลยเนาะ ความรู้สึกต่อไปค่ะเด็กๆคะตาโตลุกวาวแบบนี้เลย แสดงว่าเขากำลังทำไมอยู่คะ จะต้องรู้สึกตื่นเต้นแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าหน้าตาเขาดูแบบตื่นตาตื่นใจมากค่ะเด็กๆคะ และคำว่าตื่นเต้นในภาษาอังกฤษค่ะ ออกเสียงว่า excited อีกครั้งค่ะ excited ออกเสียงตามครูโบ excited เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวมาสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ E ค่ะเด็กขา X C I T E D excited แปลว่า ตื่นเต้นนั่นเองค่ะ นี่ตาโตลุกวาวเลย ไปต่อกันเลยนะคะคำศัพท์ต่อไปค่ะเด็กๆคะจากรูปภาพแล้วท่าทางไม่ดีเลย เพราะว่าทำไมคะกัดฟันจนหน้าแดงเลย แสดงว่าเขาเนี่ยทำไมกำลังโกรธอยู่นั่นเองค่ะเด็กๆคะและโกรธค่ะในภาษาอังกฤษคือ angry อีกหนึ่งครั้ง angry ออกเสียงตาม angry เก่งมากค่ะเด็กๆคะ spell the word พร้อมกันนะ A N G R Y angry แปลว่า โกรธค่ะเด็กๆค่ะ โกรธถ้าเด็กๆเคยได้ยิน angry bird ค่ะ bird แปลว่านก angry แปลว่าโกรธ แสดงว่าทำไมคะ ต้องเป็นนกที่ทำไม อารมณ์ดีไหม ไม่ดีนะคะ เพราะเขาโกรธอยู่นั่นเองอ่ะไปต่อกันเลยค่ะเด็กๆคะนี่เด็กๆคะอ้าปากหวอและตาโตมากค่ะเด็กๆแสดงว่าเขาทำไมคะ ตกใจนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ และตกใจค่ะคำศัพท์ตกใจอาจจะยาวนิดนึงเนาะแต่เด็กๆออกเสียงได้แน่นอน ออกเสียงว่า frightened อีกครั้งค่ะ frightened ออกเสียงตาม frightened เก่งมากค่ะเด็กๆค่ะ spell the word พร้อมๆกันนะคะ F R I G H T R A T E D frightened เก่งมากค่ะเด็กๆคะแปลว่า ตกใจนั่นเอง ไปต่อกันเลยนะคะ คำศัพท์สุดท้ายในวันนี้ค่ะเด็กๆคะเห็นไหมเขาใส่อะไรอยู่ผู้หญิงคนนี้ใส่แมสอยู่ใช่ไหมคะ แสดงว่าเขาต้องทำไมลูก ป่วยนั่นเองไม่สบายนะคะและไม่สบายหรือป่วยในภาษาอังกฤษค่ะ ออกเสียงว่า sick อีกครั้งค่ะ sick ออกเสียงตาม sick เก่งมากค่ะเด็กๆคะ spell the word ค่ะ S I C K sick แปลว่า ป่วยนั่นเองค่ะแบบนี้ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะสำหรับความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกในวันนี้ feeling ที่ครูโบนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะเนี่ยถ้าเด็กๆค่ะ มาโรงเรียนแล้วอยากบอกกับครูโบว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไร ไม่ต้องตอบว่า I'm fine อย่างเดียวแล้วนะคะ สามารถตอบว่า I'm happy หรือถ้าเด็กๆไม่ happy ก็ตอบ I'm sad หรือถ้าเด็กๆป่วยก็ตอบได้เลยว่า I'm sick แบบนี้ค่ะเด็กคะเห็นไหมเด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์เพื่อที่จะได้เอามาพูดคุยสนทนากับคุณครูที่โรงเรียนได้อีกเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวครูโบนะคะจะมอบหมายงานให้เด็กๆหนึ่งงาน นั่นก็คือการเล่นเกมของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูโบจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ในไลน์ของเรานะคะแต่เด็กๆจะต้องเปิดคลิปวิดีโอของครูโบเพื่อเรียนรู้คำศัพท์ก่อนนะคะแล้วค่อยไปเล่นเกมเนาะจะได้ทำไมคะ ได้คะแนนเยอะๆ มาแข่งกับเพื่อนๆในห้องเรียนของเราเนาะ แต่ถ้าเด็กๆไม่เปิดคลิปของครูโบเพื่อเรียนรู้คำศัพท์ก่อน ได้คะแนนน้อยครูโบไม่รับผิดชอบนะ เอาละค่ะเด็กๆคะสำหรับหมวดหมู่คำศัพท์ feeling หรืออารมณ์ความรู้สึกของเราในอาทิตย์นี้ ครูโบขอจบเลยแล้วกันนะคะ และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าในคำศัพท์หมวดหมู่หน้าเนาะสำหรับวันนี้ goodbye.